สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถกันคันหนึ่งนะครับ
เป็นรถปิกอัพรุ่นใหม่ในตลาดที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ นิสสัน นาวาร่า Model Year 2024 นะครับ ซึ่งก็ได้มีการปรับปรุงเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปจนเต็มเพียบทีเดียวนะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าเจ้า นิสสัน นาวาร่า Model Year 2024 คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ซึ่งสำหรับคันที่เราจะทำการรีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น Pro 4X ซึ่งเป็นรุ่นท็อปของทางนาวาร่าของเขาในรุ่นปัจจุบันนี้ครับ
ครับก็สำหรับคันนี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ซึ่งเป็นแบบ LED 4 ดวง แล้วก็มีกระจังหน้าดำนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นของ Pro 4X ที่ทางนิสสันเขาให้รายละเอียดเราไว้ ถัดมานะครับจุดต่อมาที่เป็นจุดเด่นของเขาก็จะเป็นกระจกมองข้างสีดำนะฮะ ก็จะแตกต่างจากรุ่นธรรมดา ซึ่งรุ่นธรรมดาก็จะเป็นกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ ก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของล้อยางนะครับล้อยางรุ่นนี้ก็จะเป็น ยาง All Terrain นะครับซึ่งใช้ได้ทุกสภาพสภาวะอากาศ แล้วก็มีตัวรถที่สูงขึ้นทำให้มันดูบึกบึนขึ้นนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงเสาอากาศวิทยุใหม่นะครับซึ่งตรงนี้ก็ดูนิสสันจะภูมิใจอยู่พอสมควรนั่นก็คือเสาอากาศที่เป็นแบบ shark fin นะครับ ส่วนตรงฝาท้ายนี่ก็ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่ มีที่น่าสนใจก็เป็นกล้องมองหลังนะฮะซึ่งมันก็จะทำงานร่วมกับ กล้องตัวอื่นรอบรถ เขาบอกว่าเป็นรถที่มีใช้กล้อง 360 องศานะฮะมองได้ตัวรอบตัวรถเลยทีเดียว ถัดมาสิ่งที่น่าสนใจที่เขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปใหม่ในนาวาร่าคันนี้ก็จะเป็นภายในนะครับ ภายในก็จะมีเรื่องของเบาะนั่งนะฮะเบาะนั่งเขาก็บอกว่าในตัวส่วนคนขับเนี่ยที่นั่งคนขับ ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้า8ทิศทาง แต่ว่าในส่วนของผู้นั่งโดยสารด้านข้าง ก็จะยังคงเป็นปรับมือนะฮะ ก็เป็นมาตรฐานทั่วไปเหมือนกับรถปิกอัพหลายๆรุ่นในท้องตลาดบ้านเรา แล้วก็มีจอนะครับจอเป็นจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้ว ส่วนแผงหน้าปัดเนี่ยยกใหม่หมดเลยทั้งดุ้นไม่เหมือนกับนาวาร่าตัวที่แล้วนะครับ สำหรับในรุ่น Pro 4X คันนี้ก็จะใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะนะฮะ ซึ่งถ้าเป็นรุ่นที่รองลงไปก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ก็ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ นาวาร่าคันนี้ ซึ่งเป็นรุ่นท็อป Pro 4X เนี่ย ก็จะเป็นเครื่องขนาด 2,300 ซีซี twin turbo 190 แรงม้านะฮะ ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเนี่ยยังคงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยต่างๆเข้าไปมากมายทีเดียว เป็นรถอีกคันหนึ่งนะครับที่น่าสนใจสำหรับปิกอัพในตลาดของเราทุกวันนี้ ส่วนราคาเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ ประมาณสักหมื่นกว่าบาท ก็ไปรับชมตัวจริงกันได้นะครับ ที่โชว์รูมนิสสันทั่วประเทศ สามารถไปลองขับลองตัวจริงกันได้
ครับและทั้งหมดนั่นก็คือรายละเอียดของ นิสสัน นาวาร่า Model Year 2024 ใหม่คันนี้ครับ